ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเสวนากันนะคะในหัวข้อคุยกันฉันท์วิทย์นะคะในตอนที่เรียกว่า 14 กุมภาพันธ์เพราะรักแท้หรือแค่เคมีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอโอนะคะและพี่อบอบนะคะจะมาให้ความรู้กับเราค่ะ
อบอบนะฮะชื่อเล่นอบอบ
อบอบนะคะน้องๆอย่าเรียกกบนะคะ <laughs> พี่เชื่ออบตั้งแต่เกิดโอเคนะโอเคนะ
อบคำเดียวก็ไม่ได้นะต้องอบอบ
โอเคจำง่ายจำง่าย
ถ้าอบคำเดียวพี่อบจะไม่หันนะคะ
ทำไมใคร
ค่ะวันพรุ่งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะคะเป็นวันแห่งความรักสำหรับคนที่มีคู่ใช่ไหมคะบรรยากาศก็จะแบบอบอวลไปด้วยความรักแต่ว่า ถ้าคนที่มีคู่เนี่ยเขาก็มีทั้งความสุขแล้วแต่คนที่ไม่มีคู่เนี่ยก็จะรู้สึกแบบทุกข์ใจใช่ไหมเฟลหน่อยอะมองหน้ารู้เลย
แต่ว่าคนเริ่มมาหน้าหน่อย
ค่ะแล้วคราวเนี้ยพี่ก็เลยแบบมีคำถามจะถามคุณหมอนะคะกับพี่โอ๊คนะคะว่าความรักมันคืออะไรกันแน่คะทำไมถึงทำให้คนเรามีทั้งความสุขและก็ความทุกข์ได้ แล้วก็เรื่องความรักนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือว่าจิตวิทยาหรือว่ากิจกรรมทางสังคมค่ะ
โอเคมีอะไรคำถามกันเนาะเรื่องของความรักคืออะไรน้องๆคิดว่าความรักคืออะไรคะ บางทีให้เราให้คำจำกัดความเนี้ยเราก็จะบอกว่าเป็นอะไรเป็นอะไรบ้าง พอดีเนี่ย เป็นอะไรบ้างคะความรักคือ
ฮัลโหล
การให้ popular vote มากนะความรักคือการให้ใช่ไหมหมอเราก็เลยให้นู่นให้นี่ งั้นขอความรักเลยนะคะ มีวิธีการในการขอความรักอีกแบบหนึ่งด้วยโอเคสำหรับพี่โอ๊คแล้วกันนะคะบอกพื้นฐานนิดนึงคือพี่เป็นคริสเตียนแล้วก็อยู่เติบโตกับที่คริสตจักรมาในลักษณะนี้แล้วก็จะมีมุมมองในความรักเวลาเรานึกถึงศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะก็เป็นศาสนาแห่งความรักอยู่แล้ว ความรักเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ในมุมมองพี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้มากับมนุษย์ตั้งแต่แรกเลยเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นมนุษย์เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่มีความรักได้อันนี้ในมุมมองของพี่นะคะถามว่ามันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ในสังคมไหมทุกอย่างรวมกันค่ะว่ามันคือชีวิตเลยเป็นความรักที่อยู่ในชีวิตอยู่
เป็นการจิตสังคมนะฮะ
รวมกันเลยเป็นองค์เดียวกัน
แต่ว่าตอนที่ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกกับความรักแบบแฟนกันก็ไม่เหมือนกันเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนที่เราเด็กๆนะเรายังไม่ปิ๊งเพศตรงข้ามใช่ไหมครับตอนที่น้องอยู่ประถม1ปีป.2 ป.3 เรามองเพศตรงข้ามเรายังเฉยๆอ่ะเราก็เล่นกับเพื่อนเพื่อนเพศตรงข้ามได้อย่างเป็นปกติอ่ะแต่สิ่งนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือแถวๆสักป.6 ม.1 ม.2 ม.3 ที่จะมาจับตัวอะไรต่างๆที่จะแตกต่างจากเดิมแล้วเพราะว่าตอนที่เราอายุแถวๆสัก9ขวบ10ปี11ปี12เนี่ยตอนนั้นฮอร์โมนเพศของผู้หญิงเนี่ยและผู้ชายจะเริ่มทำงานแล้วฮอร์โมนเพศหญิงก็จะหลั่งจากต่อมใต้สมองนะครับไปกระตุ้นรังไข่ของเด็กผู้หญิงให้ผลิตฮอร์โมนเพศหญิงจากเด็กผู้หญิงก็จะเริ่มโตเป็นสาวใช่ไหมมีหน้าอกมีเต้านมมีสะโพกขาแล้วก็มีประจำเดือนเด็กผู้หญิงเดี๋ยวนี้มีประจำเดือนครั้งแรกเร็วขึ้นไหมครับ ทราบไหมครับว่าสมัยก่อนเนี่ยรุ่นคุณแม่รุ่นคุณครูของพวกเรามีเมนครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับ สมัยก่อนนะ13 ถึง 15 ปีตำราสุขศึกษาเนี่ยในประเทศไทยผู้หญิงมีประจำเดือนครั้งแรกอายุ13 ถึง 15แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นไงครับถ้าใครมีเมนอายุ13 ปีที่ถือว่าช้ากว่าเพื่อนในห้องน้องๆมีเมนอายุครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับ ผู้ชายไม่ต้องตอบนะครับ
ผู้ชายเริ่มถามกันค่ะคุณหมอคะเห็นคุณแค่มีเป็นเมื่อไหร่ จะใจเย็นๆด้วยนะคะ
มีเมนนะไม่ได้มีเมียนะฮะ ผู้หญิงมีเมนครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับ12 11 10 ปีมีแล้วยัง มีแล้ว9 ปีมีหรือยัง มีแล้วบางคนก็มีแล้วถ้าอายุต่ำกว่า8 ปีแล้วมีประจำเดือนครั้งแรกก่อน8 ขวบถือว่าผิดปกติต้อง8 ขวบขึ้นไปนะ9 ปี10 ปีอย่างโอบเนี่ยตอนอายุ10 ขวบครึ่งเนี่ย
อ่า
10 ขวบครึ่งเนี่ยมีเมนครั้งแรก
อ่า
อาม่าเนี่ยแม่ผมเนี่ยด่าเลยมึงนะมึงอายุ10 ขวบแค่เนี้ยมึงหัดมีเมนซะแล้ว ผมก็เพิ่งรู้ว่าการมีเมนนี่มันต้องหัดกันด้วยนะฮะ
ต้องหัดกัน
แต่ตอนนั้นกล้าเถียงมาก
เป็นทักษะอันหนึ่ง
กล้าเถียงมากบอกอุ้ยอาม่าไม่รู้อะไรเพื่อนๆนะเขามีเมนกันทั้งครึ่งห้องแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เด็กๆเนี่ยโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วขึ้นเพราะอาหารการกินเราดีขึ้นแล้วเขาพบว่าแสงสีเสียงที่รอบๆตัวเราเนี่ยมันมากระตุ้นระบบประสาทให้มีพัฒนาการที่เร็วขึ้นนะครับฮอร์โมนเพศหญิงก็จะทำให้ผู้หญิงเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเพศชายก็ทำให้ผู้ชายเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับมีเสียงห้าวขึ้นมีขนขึ้นตามเนื้อตามตัวนะครับ ลูกชายผมนี่แบบไว้หนวดไว้เคราเลยนะครับนี่แค่โชว์รูมนะฮะโชว์รูมมันยังแบบขนาดนี้แล้วสำนักงานใหญ่มันจะขนาดไหนนะครับ เนี่ยตอนเด็กๆตอนเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วก็มีอาการนมแตกพานนี่คือการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะแต่การเปลี่ยนแปลงทางจิตใจที่สำคัญมากก็คือน้องๆจะเริ่มสังเกตนะครับว่าเราจะเริ่มมองเพศตรงข้ามด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม นะผู้หญิงก็สิ่งที่น้องจะต้องรู้ในวันนี้ก็คือฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยเป็นฮอร์โมนแห่งความรักความเสน่หา แต่ฮอร์โมนเพศชายเป็นฮอร์โมนแห่งเซ็กส์และความก้าวร้าวเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมพ่อแม่บางคนเนี่ยลูกสาววัย10 ขวบ11 ปี12 ปีถึงเริ่มชอบดารานักร้องหนุ่มๆหล่อๆน้องๆผู้หญิงชอบดารานักร้องคนไหนบ้างครับ เจมส์จิวันนี้หนังเรื่องไทม์ไลน์เข้าวันแรกนะครับเย็นนี้เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับ ไม่ได้ไปดูเจมส์จินะไปดูปั่นจักรยานนะคือทั้งเรื่องเขาปั่นจักรยานทั้งเรื่อง
อยากไปดูจัง
ผมจะไปดูจักรยานอย่างเดียว
แล้วพี่เราก็ไปดูเจมส์จิ
นะครับ
เจมส์จิแล้วมีใครอีกคะ ฮะ หมากปริญนะคะ <laughs> ให้เรา
ผมเกิดไม่ทันฮะ
หมากโอเคเป็นว่าหมากแล้วกันนะคะ
หมากปรินคือใครฮะ ดาราเหรอผมเกิดไม่ทันฮะ
หมาก ไม่ทันน้องๆเลย
อย่าว่าแต่น้องๆวัยรุ่นเลยฮะภรรยาผมนะวัยใกล้หมดประจำเดือนนะเธอก็บ้าดารานักร้องอ่ะ
โหใช่เลย
2-3 ปีก่อนนะภรรยาผมบ้าจางกึนซอกรู้จักไหมจางกึนซอกดาราเกาหลีเนี่ยหนุ่มๆหล่อๆมานะตอนนั้นจางกึนซอกมาถ่ายโฆษณาโอเล่ไม่มีใครคาดคิดว่าแฟนคลับของจางกึนซอกจะมากมายมหาศาลน่ะสนามบินสุวรรณภูมิแทบแตกกับวันนั้นอ่ะ และอีกวันหนึ่งนะเขาไปปรากฏตัวที่เซ็นทรัลสยามเซ็นเตอร์วันนั้นเขาต้องกั้นเส้นทางอย่างดีเลยเพราะว่าแฟนคลับมาเยอะมากหนึ่งในบรรดาแฟนคลับที่ไปต้อนรับวันนั้นมีภรรยาผมด้วยอีกคนหนึ่งนะฮะ แล้วภรรยาผมเนี่ยวันนั้นใส่ชุดเสื้อผ้าสีเดียวกับแกจังกึนซอกนะฮะแกจังกึนซอกเดินผ่านเห็นอาชีพคนนี้โอ้โหใส่เสื้อผ้าสีเดียวกันโบกไม้โบกมือให้ครับโอ้โหเจอจังกึนซอก5 วินาทีลืม30 ปีที่อยู่กับผัวนะครับ กลับมาปลื้มอกปลื้มใจมีความสุขนะฮะพอเดี๋ยวนี้ก็เลิกเหินจังกึนซอกแล้วเดี๋ยวนี้มาบ้า เจ้าใครนะลืมชื่อณเดชน์โอ้ภรรยาผมชอบณเดชน์นะก่อนนอนฮะดูทีวีดูณเดชน์ฮะหาท่านหามาตั้งหัวเจอนรกนะฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นเวีย นะฮะเวียแฟนภรรยาผมบ้าเวียนี่คือฮอร์โมนเพศหญิงเป็นฮอร์โมนแห่งความรักดูแล้วปลื้มแบบคิดถึงดาราหล่อๆหนุ่มๆแล้วปลื้มแต่ฮอร์โมนเพศชายเป็นฮอร์โมนแห่งเซ็กซ์และความก้าวร้าวเพราะฉะนั้นน้องๆผู้หญิงต้องรู้นะครับเพื่อนๆเราเนี่ยมันจะเริ่มหื่นและหื่นนะฮะ
มีเออใช่เลยเออ อืม อืม
ผู้ชายเนี่ยนะฮะอายุแถวๆเนี่ย11 12 13นะเวลาดูทีวีดูหนังโป๊อะไรเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการจูแข็งและจูแข็งนะฮะ แล้วผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนเพศจะหลั่งตอนเช้านะให้น้องสังเกตนะทำไมตอนเช้าเราตื่นนอนแล้วเราถึงมีนกเขาขันตอนเช้าอ่ะเพราะตอนนั้นฮอร์โมนเพศน้องหลั่งอ่ะทำให้เกิดอาการตื่นตัวทางเพศได้นี่คือ basic ความรู้อันแรกที่จะต้องรู้ก่อนเลยนะครับและตรงนี้แหละที่มันทำให้เกิดเรื่องของอารมณ์ความใคร่ขึ้นมานะครับตอนวัยเด็กอาจจะเป็นแบบรักคุณพ่อรักคุณแม่รักคุณครูรักเพื่อนไม่มีเรื่องของความใคร่แต่พอเราเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยรุ่นมันจะมีความใคร่แล้ว
ใช่ อืม อ่า
และความรักกับความใคร่เนี่ยมันเปรียบเสมือนวงกลมสองวงที่ซ้อนกันบางส่วนน้องๆจะเห็นข้อมูลนี้ในหนังสือนะอันนั้นเข้ามาจากหนังสือติวรักเต็มร้อยที่ผมเขียนไว้เมื่อ10 ปีที่แล้วเนาะ11 12 ปีก่อนนะครับหน้าปกเป็นรูปผมกับลูกสาวเลยอะติวรักเต็มร้อยนะครับก็คือวงกลมสองวงก็คือวงกลมของเซ็กกับวงกลมของความรักนะครับมันจะคาบเกี่ยวกันบางส่วนน้องๆจะสังเกตนะครับว่าเซ็กบางส่วนไม่มีความรักเข้าไปเกี่ยวข้องยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับเซ็กที่ปราศจากความรักเช่น ฮัลโหล การขายบริการทางเพศใช่ไหมฮะจ่ายกันไปก็มีกิจกรรมทางเพศกับสมาชิกกลุ่มสตรีผู้หารายได้ในแนวนอนนะครับ ชื่อเล่นของเขาคือกลุ่มองค์กรนอนหงายนะครับ แปลงทรัพย์สินให้เป็นทุนนะครับ